คันมีคันยารังไม่ไดู้เลยรัสสูงสามึนบาทได้ yeah 你这摆这么久？ we hey. เรื่อมที่สุดนะครับกับ Top 5, Finalist Best In s u e r s t เมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นน้องๆทั้งหมด15หมายเลข15สาวงามครับที่ได้มีโอกาสโชว์บอดี่และ performance อันสุดแสนจะปังที่สถานที่แห่งนี้แต่ตอนนี้ครับจะมีเปียแค่5คนเท่านั้นที่จะได้เป็น1ใน5 Top 5, Finalist กับ Best In s u e r s t ที่เราจะมีการประกาศผลอย่างเป็นทางการในค่ำคืน Final Show 24สิงหาคมเดี๋ยวอดใจรอสักครู่แต่ตอนนี้สิ่งที่ไม่ต้องลุง้นไม่ต้องรอรายชื่อ Top 5 Finalist Best i n s ิ i n ูร Miss Grand นครราชสีมา2025จุนในมือผมเรียบร้อยครับรายชื่อที่ผมประกาศลำดับต่อจากนี้ไม่ได้เรียงตามลำดับคะแนนไม่ได้เรียงตามลำดับหมายเลขใดๆทั้งสิ้นและ Top 5 f i n a l i ร t Miss Grand นครราชสีมา2025 t บ r u ์ e ิน e ูร์สุน b ิเศ t t h a i l a n ์ค,คนแรก ได้แก่บคโรสุนห้าจงัอาย คนที่สองตามมาติดๆเจ้าเด็กเโคราชหนึ่งสี่เจ้าป่ายกำบลน,นชนบ และคนสุดท้ายคร,รับเจ้แกโฮราสูนสามคีมาและแลโอกาสนี้ก็ผมดีใช่ วิเช็คไทยแลนด์กับไดมอ,อดิเซ็นเรงความดีให้กับท็อปไฟฟ์ฟันเอร์สเบสอินซิเวสูรจเร็วเช่นครับผครับ์สุดท้ายที่มาเชนครับปีคินะครับ สัปปากับโคราติกาเรลลีกแอวลิน สี่เจ้าฝ่ายกานเมชนบครับ สุดท้ายครับโคโรนศูห้าโจนัทอารยา ขอคบ,บคุณผู้บริหารสักวิลเช็คไทยแลนด์ครับแต่ยังมีเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งรางวัลรับสำหรับในค่ำคืนสุดแสนพิเศษแห่งนี้นั่นก็คือรางวัลขวัญใจเขาใหญ่บาร์เรนโชชาร์วีรีสอร์ทเขาใหญ่แอน ทันทรีขับครับจะมีเพียแค่1เดียวเท่านั้น1รางวัลต่อไปนี้จะได้รางวัลขวัญใจเขาใหญ่เป็นกิมพยเชอร์จากที่พักนะครับเปนโชชานวีและผู้ที่ได้รับรางวัลขวัญใจเขาใหญ่ปาเรโชชานวีได้แก่และทีานีกับโคารบึ1งห้ารินดี้แก้ววันนิ่งชว์ และจากนี้ก็ผมรินเชอร์แคทมานจจิ้งดีเรกเตอร์ครับคุณสรับในพาร์ชาวีรอนตูนแมนจจิ้งดีเรกเตอร์เวชชล์ชาบีรีสอร์ทเขาใหญ่แอนคันที่ขาดครับได้มอบสายสบายไปทำตำแหน่งขวันใจเขาใหญ่ครับขอเชิญปุ๋ยกับเชิญด้วยค,ครับโค้ชถึงท่าลิลลี่เกลิงครับยินดีด้วยครับน,นี่คือรางว,วัลพิเศษรางวัลแรก บนเวทีการประกวดวิสแตนดน่นอนเรื่องสป2025วันนี้ผมต้องขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศของน้องๆทั้ง15สาวงามที่ Rachel c h a m b e Resort เขาใหญ่แอนคาท่ค่ะและเราจะกลับมาพบกันใหม่อย่างแน่อนอนในค่ำคืนสุดสั้นพิเศษไฟนอลโชว์ที่ c ซ็นทรัลโคราชโครา24อสิงหาคมวันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับกับ u ิวเช็กไทยแลนด์ครับออร,ารา์แกนิกแพร์โปรดักต์แมทอินอิตศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราเทศบาลนครนครราชสีมาออโรราคครดิตเอดเล่เขาใหญ่แลนช์ชอชานวิลสอร์เขาใหญ่แอนด์คนทีคับเอชอาร์ซ h o โอเฮาส์ l m i เทลมิสเมกกี้บอดดี้ไบรท์เวอร i ชันวิลลิน c อ e l ริสติ ท็อปอิเล็กทริไฟฟ้าน้ำมันแบตเตอรีโคราชเดนทอฟคลาฟ mm hmm. โคราชชิวลบ็อกซ์เซลโคลา long, าราดโฟชีเ l ิร์สลองก้านทองบ้านศูนย์ชิพีเชสโเน่ีขาใหญ่รถปัดนําเจริญโคราชพีเคเคคอสเมติก จากรูดมารีคอร์ดอีซั่นที่3เคสแตร์แอรเขาใหญ่เพจที่นี่นครราชสีมามันนี่แฮร์สตูดิโอโรมาเขาใหญ่อตอมคลินิกบ้านมดผู้เรียนขนมของฝาก GX เซนทายเวดพูบิลล่าแอนด์รีสอร์ทเขาใหญ่เข้าต้มหลักเพฮงเขาใหญ่ใจโอ้โหร้านมงกุฎขอนแก่นจีนายไดมอนด์พยาจิวเรี่ทีพาร์เดอร์กระเป๋าเดินทางไปสตรองเล้า เพ็ททันตรามิเกลโน่จิวเวลรี่คอุิตี้แอนด์ดีไซน์สกายคลินิกวินพูวิลล่าเฟิร์สพูวิลล่าสถาบันพัฒนาสุขภาพและการเดินแบบ19สตูดิโอสกายมือร์เศรษฐีโคนาทอาจารย์อลิสาปุ๊กปิกเมคอัพอาร์ติสบูมสปอร์ตเอ f ทรีบอร์ดแบนด์ไฟเบอร์ทรีมูลเลอร์แบงค์เคีา g ลกาเลนดีไซน์โคนาทอินฟลูเอนเซอร์ทุกทุกท่านครับเชนไดนิม้งส์เชลเโิร เค,ค็จิยากินิกุแอนชาบูขนมจีนคุอยอดประดกนครของราชสีมากินนำการอาหารป่าเขาใหญ่เนชอรัอลมาร์สสสกาววรนโชดเวดดิ้งจีทีวีเพอร์เฟคคาชัยแอนพิกเก็บแสงขอบคุณอากายอิโตโอกามาเซวาวาซีโรเวสควีนออฟเขาใหญ่พูม um ิลล่าลาเลนามาร็อกโฮเทลปักช่องเขาใหญ่ เอฟดานนิงไทยไบสโตร์แอนด์บาร์เบียนนาบาลีชาบูซีตลาดเซเวันปองชูยุ้งข้าวเขาใหญ่เจเจว t o ชาว์เวร์โฮเทลงกอกดูแลเครื่องจัดการผู้ขับประกวดสไตลิเซอร์ออกแบบเสื้อผ้าในสไตล์คุณรับฟังดีไซน์อาร์ต n a น่าโม o ั่นกราฟิกฝ่ายมีดีโปรดักชันโปรดักชันแสงสีเสียงและจอ LED k m n Sound Media สตรีมมิ่งโดยอาร o w p r o d u ชั่นทุกท่านครับ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในบรรยากาศของไฟนอลโชว์มิสแกรนด์คอนเทนเร์สีมา2025 24สิงหาคมวันนี้ผมต้องบอกว่า บรรยากาศที่แห่งนี้นอกจากมีความสวยแล้วอุณนกระพูยังสวีความร้อนแรงมากไปพร้อมๆกับพูกเธอทั้ง15คนและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอย่างแน่นอนและรุน้นปั่น้อมกันว่ามิสแกรนนครราชสีป่า2025จะเป็นใครพบกันได้ในวันไฟนอลโชว์วันนี้ครับนักจากนี้ทุกคนที่มีตัวการ W ดวีอการ์ดเวันแอนด์ออร์ลี่รับสวสดีรักทสวัสดีครับ